เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน มีญาติโยมถามมาว่าพระอาจารย์ ผมเครียดจนนอนไม่หลับ ทำอย่างไรดี สาระธรรมวันนี้ ทำใจให้สบายๆ ฟังธรรมะร่วมกันนะโยมนะ นะ ก็มีญาติโยมได้ทักทายเข้ามาถาม นะ พระอาจารย์ครับ หากมีอาการนอนไม่หลับ เพราะมีเรื่องเครียดระหว่างที่ทำงานทำการเนี่ย เยอะแยะเลยแต่ละวันหนึ่ง เพราะฉะนั้นควรจะวางใจอย่างไร ให้นอนหลับครับ โยมจะต้องออกจากความเครียดก่อนคุณโยม ออกจากความเครียดก่อนเป็นลำดับแรก เพราะมีความเครียดมากแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าพลังจิตในรูปแบบสมาธิเนี่ยมันหมดเปลืองไปโยม หมดเปลืองไปมาก เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยความสงบผ่อนคลายนะ เพื่อจะเรียกพลังจิตเนี่ยกลับเข้ามาสู่ร่างกายใหม่ โดยอาศัยฐานการนำพาความคิดให้สงบลงก่อนอื่นโยม ให้น้อมสติมาสู่ฐานกาย ลมหายใจเข้าออกให้มันลึกๆนะ นอนเหยียดตัวตรงคุณโยม ให้ร่างกายนะทุกส่วนนะได้พักผ่อนบ้าง หรี่ตาดูปลายเท้า และทำมโนคติคุณโยม เริ่มกำลังจิตตานุภาพให้ตื่นรู้เข้าไปในตัว แล้วให้หลับตา พยายามทำใจให้บริสุทธิ์ ไม่นึกถึงอะไรเลย และไม่มีอะไรเป็นอารมณ์เลย ให้จิตมันว่างเปล่า โล่ง เบาสบาย ทำเช่นนี้เป็นเวลา 5 นาทีคุณโยม หยุดและทำใหม่อีก 5 นาที ไม่เกิน 2-3 รอบคุณโยม จิตของคุณโยมจะเบาสบายจากการทำเช่นนี้ 5 นาที จะมีผลเท่ากับการนอน 5 ชั่วโมงคุณโยม วิธีนี้เรียกว่าการทำความวิเวก ซึ่งเป็นเทคนิคพื้นฐานของการฝึกจิต ให้สามารถควบคุมความคิดของตัวเอง ของหลวงวิจิตรวาทการคุณโยมนะ ท่านได้ถ่ายทอดไว้ในปรัชญาการสู้ชีวิตของท่าน พระอาจารย์ลองนำไปใช้แล้วพบว่ามันเป็นความจริง มันเป็นจริงอย่างที่ท่านแนะนำคุณโยมนะ จึงเห็นว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่เหมาะสมกับวัยรุ่นนะ วัยทำงานหรือว่าวัยสูงอายุ เพราะฝึกปฏิบัติตามได้อย่างสะดวกและง่ายดายคุณโยมนะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัตินะโยมนะ และขอให้นอนหลับฝันดีทุกคนทุกท่าน ขอเจริญพร